ครับ กราบสวัสดีป้อแม่ปี้น้องตี้เข้ารับชมทุกท่านนะครับเนาะ วันนี้ 18 สิงหานะครับเนาะ มาโละเห็ดครับ ตังใดก็มีก้าฮอยคนโละนะครับเนาะ ก็บ่จ้างหยังก็จะจ้อยนะครับเนาะ วันนี้นะ เข้าดงป่าไม้คีรี เข้าโค้ง ซ้ำเป๋นดอยดงแวดวงห่อหุ้ม ไม้ตึงไม้เหียง ต้นลำคือคืน เครือเขาหวันคืน ตวยปัน ไม้เป่าไม้แงะ ต้นลำชาการ มีไม้หลายอันเลี้ยงมัน กะเลี้ยงฝ้าย ไม้ดู่ไม้แดง แซมเลี้ยงเป๋นใต้ มีไม้เปื่อยหลายพรั่งพร้อม ไม้ไหลไม้บง ป่งขึ้นเซาะซ่อง ในโขงเขตห้องดงไพร วอกก๋างใหญ่น้อย นางนี้หลวงหลาย มาเกาะกิ่งใบเหี่ยวไม้สางน้อย จับใส่ลางตั๋ว เปื้อเอาลูกน้อย ฮ้องอยู่วอยวอยกิ่งไม้ ฝูงสัตว์ตังหลาย เตียวก๋ายเซาะไส้ เสียงฮ้องแหบไห้เหมือนคน ง่อมใจ๋ปี้ลำลาเวหน ตุ๊กข์อยู่ในเมืองคน เหมือนนึ่งมีแต่ข้า ซ้ำกึ๊ดฮอดตั๋ว เมียแป๋งน้องหล้า น้ำต๋ายั่วปางหลั่งย้อย เป๋นตี้ตุ๊กข์ใจ๋ ปายในต่ำก้อย บ่มีกู้ฮอยเมียแป๋ง เวลาปี๋ไทยเจ็บไข้ได้แถม ใผจะมาแยงสะแกงห่มผ้า จักมีใผไหนมาผ่อตั๋วข้า เอาน้ำมนตราลูบเนื้อ หลอนคอเจ็บนาเป๋น เป๋นมาหลังเลือ เป๋นผืนแผ่นผ้าครัวนอน ใผจักหมอกซัก ปัดสะปัดกวาดสาดหมอน เถิงคาบหงายตอนหากิ๋นกับข้าว เวลาตั๋วใจ๋จะลาแก่เฒ่า หูต๋ามัวฟางปันว่าง หลอนคอเจ็บนาเป๋น เวรมาตอบต้า ได้มุ้ยมิ่งนาเมียหมอน ใผจักไปฮ้องตุ๊เจ้ามาถอน ปันศีลปันปอน หนตางหาเส้น จักมีใผไหน เอาเข้าตอกเต้น กับดวงมาลาดอกไม้ มาใส่สองมือมัดติดกั๋นไว้ ไปไหว้พระธาตุเกศแก้วจุฬา ยามเมื่อม้วยมิดดับจิตหลับต๋า จักมีใผจ๋าเซาะหาขันข้าว มายื่นยอตานปาน หื้อองค์ต้านเจ้า ต๋นงามเล่าหน่อฟ้า ยามเมื่อเขาหาม เข้าไปป่าจ๊า เป๋นผืนแผ่นผ้าขวานอน ใผจักเซาะไซ้เก็บใส่ตวยขอน เข้าสู่ดงดอนจ๋วงจันทน์ป่ากว้าง จักมีใผไหนมากึ๊ดล้ำสร้าง แป๋งศาลาตานตี้ยัง จับใส่หน้าฝน เปอะตมเป๋นน้ำ ฟ้าฮ้องอืดอือข้างบน โอ้ย แสนตี้ตุ๊กข์มโนใจ๋ต๋น หาเมียสักคนกับเปิ้นบ่ได้ กับเปิ้นบ่ได้